ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมถึงแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะประกาศผ่อนคลายมาตรการต่างๆ เพื่อที่จะปรับให้เจ้าโควิด-19 เนี่ยเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็ตามนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับอาสาสมัครที่อยู่หน้างานอย่างคุณไดเองเนี่ยบอกเลยว่าการแพร่ระบาดของโควิดปัจจุบันนี้ยังน่าห่วงอยู่นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
พี่ไดเปิดใจว่าตอนนี้เนี่ยนะจำนวนผู้ป่วยในศูนย์พักคอยที่สร้างขึ้นมีผู้สูงอายุมารักษามากขึ้นนะคะเข้าใจว่าทุกคนตอนนี้ก็คงเหนื่อยหน่ายกับชีวิตแหละแต่อยากให้ระวังอย่าชะล่าใจเพราะเชื้อโรคเนี่ยมันมีอยู่ทุกที่จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้พี่ไดใช้คำว่าสถานการณ์น่าเป็นกังวลสุดๆค่ะ
อืม
ในส่วนของทีมงานอาสาสมัครจากเมื่อก่อนนะมีเป็นพันคนเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ถอดใจไปหมดแล้วอยู่ไม่ถึง10คนนะคุณ
โอ้โฮ อืม
แต่พี่ไดบอกว่ายังไงก็จะเดินหน้าต่อทำเพื่อสังคมต่อแม้ว่าที่ผ่านมาจะโดนดราม่าหนักนะว่าช่วยผู้ป่วยโควิดไม่ทั่วถึงบ้างล่ะซึ่งพี่ไดเองยืนยันนะคะว่าแม่ยังไหวอยู่
อืม
โดยตอนนี้นะคะประกาศขอรับบริจาคยาเพื่อมาแจกจ่ายให้กับคนติดเชื้อโควิดด้วยค่ะไปฟังเสียงพี่ไดกันหน่อยค่ะ
คำถามคือแม่ไหวไหมใช่ไหมคำถาม <laughs> ก็มีหลายวันที่เกือบจะไม่ไหวเหมือนกันค่ะต้องยอมรับเพราะว่า มันก็เครียดอะเนาะแล้วก็ แต่โชคดีอะค่ะที่มันเป็นการทำเพื่อช่วยเหลือคนจริงๆอะค่ะเวลาเราขาดอะไรเราก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเราก็ได้ทุกอย่างมา โอเค เราจะกลับมารับบริจาคยาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โอเคเรา คนไม่พอหรอกแต่ว่าเราก็ จะพยายามช่วยส่งยาให้คนให้ได้มากที่สุดเรายังคงไม่รับเงินสดเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ ต้องการเป็นยาต่างๆนะคะ
ค่ะเพจของคุณไดก็คือเพจเราต้องรอดนะคะแล้วก็คุณไดก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆจริงๆค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม